นภา นภา นภา
ช่วยด้วย ช่วยด้วยวัน วัน วัน
ว้าว คุณนี่เจ๋งจริงนะเนี่ย ผมนึกว่ายาที่ผมให้คุณกินเนี่ย มันจะทำให้คุณเป็นง่อย หมดแรงจนไม่มีทางสู้ซะอีกอะ
วันเรียกรถพยาบาลให้นี่หน่อยนะนะวันนะ
จริงๆแล้วนะ ผมมีความสุขมากนะ ตอนอยู่กับคุณเนี่ย คุณนี่เกือบจะสมบูรณ์แบบแล้วเชียว แต่ดัน รู้สึกผิดไม่เลิก เรื่องลูกของนภา จริงๆการทำเด็กตายคนหนึ่งนี่มันไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยนะ มันเกิดขึ้นกันได้ แต่คุณก็รู้สึกผิดจน ป่วยป้อแป้ เฮ้ย มันน่ารำคาญ เอาหน่าลี ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร รู้ไหม ความตายอ่ะ มันดีที่สุดแล้วนะ มันใจดีที่สุดแล้ว ตายทั้งที่ยังรักใครสักคนอยู่อ่ะ มันดีกว่าอยู่แบบ ถูกทอดทิ้งอ่ะ คุณเข้าใจใช่ปะ เรื่องลูกเนี่ยคุณไม่ต้องเป็นห่วงนะ ผมจะดูแลอย่างดีเลย ส่วนบ้านเนี่ย ผมคงจะขายทิ้งอ่ะ ไม่รู้จะอยู่ให้คิดถึงคุณไปเปล่าๆทำไม ผมจะไปซื้อคอนโดดีๆอยู่ แล้วก็ส่งลูกไปอยู่โรงเรียนประจำ ผมก็จะได้มีชีวิตของผม ไปตามลำพังอ่ะ
หลับตาลงเมื่อไรฝันร้ายเข้ามาเตือนคอยเข้ามาเยี่ยมเยือนให้ฉันทรมานเรื่องราวร้ายที่ฉันเคยก่อต้องชดใช้สักเท่าไรกันช่วยสงสารกันหน่อยช่วยปลดปล่อยฉัน เมื่อไรฉันจะตื่นจากฝันร้าย